สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง Up Comment ครับสำหรับวันนี้เรามีความคิดเห็นและก็เรื่องราวดีๆ มาฝากอีกเช่นเคยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ สำหรับต้นทางของคอมเมนต์ของเราในวันนี้นะครับ เกิดจากภาพภาพหนึ่งขององค์การ NASA นะครับ หลายๆ ท่านคงจะเคยเห็นภาพในลักษณะแบบนี้มาแล้วนะครับ เป็นภาพถ่ายจากดาวเทียมในเวลากลางคืนนะครับ หลายๆ ท่านคงจะเคยผ่านตากันมาบ้างนะครับ ทีนี้มีเพจเพจหนึ่งนะครับ ได้เอาภาพนี้ไปลงแล้วก็มีเสียงคอมเมนต์นะครับจากเพื่อนบ้านนะครับ ก็คือจากประเทศกัมพูชานะครับ ต้นทางได้โพสต์ไว้ดังนี้นะครับ ปีที่แล้วเรามืด แต่ปีนี้ยังมืดอยู่ นี่คือภาพถ่ายจากดาวเทียมขององค์การ NASA ในกลางปี 2020 ที่แสดงแสงไฟฟ้าในเวลากลางคืน เพียงแค่ภาพนี้เราก็สามารถรู้ขนาดเศรษฐกิจของประเทศเพื่อนบ้านของเรา แล้วเรายังสามารถรู้ขนาดของถนนในประเทศไทยที่มีถึง 16 เลน รวมถึงการติดตั้งไฟฟ้าของพวกเขาด้วย และหลังจากนั้นนะครับก็มีชาวกัมพูชาได้มาแสดงความคิดเห็นไว้เป็นจำนวนมากเลย ก่อนมาฟังคอมเมนต์นะครับ อยากจะบอกว่าทั้งหมดเป็นมุมมองของชาวกัมพูชานะครับ ที่มีต่อประเทศไทย แล้วก็มีต่อประเทศของพวกเขาเอง ไม่ได้มีเจตนาจะมาดูถูกหรือเหยียดอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าการฟังคอมเมนต์เหมือนกับกระจกสะท้อนนะครับ ให้เห็นถึงมุมมองที่ประเทศเพื่อนบ้านมีต่อประเทศไทยของเรานะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มฟังความคิดเห็นกันได้เลยครับ มาที่ความคิดเห็นแรกนะครับ ท่านนี้ออกจะมาแนวประชดประชันเล็กน้อยนะครับ เขาเขียนไว้ว่า ประเทศที่เปิดไฟทั้งกลางวันและกลางคืน เป็นประเทศที่ไม่ปลอดภัยและไม่สงบเพราะกลัวขโมย คอมเมนต์ต่อไปครับ Infinity of Cambodia Kingdom of Wonder ดูซิว่าเพื่อนบ้านของเราอยู่ที่ไหน และทำไมพวกเขาถึงยังไม่ตื่น ขอบคุณสันติภาพ คอมเมนต์ต่อไปครับ เพื่อให้ได้ไฟเหล่านั้น เราจำเป็นต้องปลูกถ่านหินพลังงานนิวเคลียร์ก๊าซ ดังนั้นประเทศเหล่านั้นจึงทำลายโลก มาที่คอมเมนต์ต่อไปนะครับ อาจจะดราม่านิดๆนะครับ เขาเขียนไว้ว่า แอดมินเป็นคนไทย ประเทศไทยดูถูกเราเสมอ ครับ แต่เท่าที่ดูมานะครับ เพจนี้ไม่น่าจะมีแอดมินเป็นคนไทยนะครับ เพราะว่าเรื่องราวที่ลงส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของประเทศกัมพูชานะครับ มาที่คอมเมนต์ต่อไปครับ เราสามารถตรวจสอบภาพนี้ได้ใน Google แสงเหล่านั้นเราจะเห็นประเทศอื่นที่อยู่ใกล้ๆเรา รู้สึกเศร้า มาที่คอมเมนต์ต่อไปครับ ประเทศของเราไม่มีสถานที่สำหรับการขายบริการทางเพศ มาที่คอมเมนต์ต่อไปครับ ประเทศของเรามีวัตถุมงคลมากมายที่ไม่มีแสงไฟ ความมืดมิดเหมือนที่อยู่ของเทวดา คอมเมนต์ต่อไปครับ กัมพูชาเป็นประเทศแห่งศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คอมเมนต์ต่อไปก็มาแนวแนวเดียวกับคอมเมนต์ที่แล้วนะครับ เรามืดเพราะเราอุดมไปด้วยป่า คอมเมนต์ต่อไปครับ ประเทศของเราค่าไฟฟ้าแพง มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับ ประเทศของเราอุดมไปด้วยทุ่งนา จึงนอนกันตั้งแต่1ทุ่มหรือ2ทุ่ม พัทยาเป็นอย่างไรบ้าง นี่คือสาเหตุที่ข้าวเขมรเป็นอันดับหนึ่งมา 3 ปีแล้ว คอมเมนต์ต่อไปครับ บางทีพวกเขาอาจคิดว่าประเทศของเรายังคงติดไฟอยู่ แล้วก็ตามมาด้วยการด่านาซานิดนึงนะครับ ด้วยคำภาษาอังกฤษที่ขึ้นต้นด้วยตัว F นะครับ มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ไม่ใช่ว่าประเทศของฉันไม่เจ๋ง แต่เมื่อพวกเขาถ่ายภาพ พวกเราปิดเพลง และขี้เกียจคุยโว คอมเมนต์ต่อไปครับ ถ้าถ่ายตอนกลางคืนทำไมถึงเห็นชายแดนของประเทศเพื่อนบ้านชัดเจนจัง มาที่คอมเมนต์ต่อไปครับ นี่คือไฟถนนนะ ไม่ใช่ไฟบ้าน ถ้าคุณเคยไปประเทศไทย คุณจะรู้ว่าเศรษฐกิจของพวกเขาดีกว่าของเรา ผมไม่ได้เชียร์ประเทศไทยนะ แต่นี่มันคือความจริง คอมเมนต์ต่อไปครับ วันก่อนเวียดนามเยาะเย้ยชาวกัมพูชาว่า พวกเราไม่มีเงินที่จะซื้อหลอดไฟและไม่จ่ายค่าไฟฟ้า เชื่อเถอะว่าเขมรทำได้ คอมเมนต์ต่อไปครับ จากภาพนี้แสดงให้เราเห็นว่าประเทศของพวกเขาถูกตัดไม้ทำลายป่า และประเทศของเราอุดมไปด้วยป่าธรรมชาติ ดังนั้นประเทศของเราจึงไม่มีแสงสว่างเหมือนที่อื่น ซึ่งหลังจากความเห็นนี้นะครับ ก็มีคนโพสต์ได้มาเขียนอธิบายไว้ดังนี้ครับ ชาวกัมพูชาหลายคนยังไม่เข้าใจ แสงที่เห็นในรูปเป็นแสงสว่างตามท้องถนน เนื่องจากถนนสายหลัก 12 สายในประเทศไทยและเขตอุตสาหกรรม ปัจจัยของแสงสว่างก็คือความแข็งแกร่งของเศรษฐกิจ ปัจจัยการเติบโตของประชากรมีน้อย เพราะเวียดนามมีประชากรมากกว่า 100 ล้านคน ในขณะที่ไทยมีประชากรเกือบครึ่งหนึ่งของเวียดนาม แต่เศรษฐกิจไทยใหญ่และเจริญกว่า ดังนั้นแสงจึงสว่างมาก ในทางกลับกัน ลาวเป็นประเทศที่ร่ำรวยด้วยไฟฟ้าและมีประชากรน้อย แต่อยู่ในพื้นที่ชนบทเท่านั้น เวียงจันทร์ประเทศลาวมีความสว่างมากกว่าพนมเปญถึง 3 เท่า ซึ่งมีประชากรมากกว่า ดังนั้นแสงสว่างมาจากปัจจัยทางเศรษฐกิจเป็นปัจจัยหลัก คอมเมนต์ต่อไปครับได้มีชาวกัมพูชาได้มาตั้งข้อสังเกตไว้นะครับ ลาวเป็นแหล่งพลังงานแบตเตอรี่ที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน และขายพลังงานให้แก่ไทย เวียดนาม และกัมพูชา และยังคงขายให้กับประเทศอื่นๆ ทำไมลาวยังมืด ความสว่างของกระแสไฟฟ้ามาจากแหล่งพลังงานที่มีอยู่ หรือแรงขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจหรือปัจจัยอื่นๆ หรือไม่ ในขณะนี้กัมพูชามีแหล่งพลังงานเพียงพอที่จะจัดหาเอง และซื้อระหว่างประเทศเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ก็เพื่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ เราไม่สามารถเปรียบเทียบภาพเกี่ยวกับปัญหาพลังงานได้ ในขณะที่บางประเทศมีแหล่งพลังงานมากกว่านั้น ก็ยังมืดมน ครับสำหรับคอมเมนต์นี้นะครับ ก็น่าจะหมายถึงว่าประเทศลาวสามารถผลิตไฟฟ้าได้อย่างมากมายนะครับ แต่ก็ยังมืดมิดในเวลากลางคืนอยู่ เพราะฉะนั้นแสงก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับว่าประเทศไหนผลิตพลังงานได้เยอะกว่ากัน แต่น่าจะเกี่ยวข้องกับปัจจัยทางเศรษฐกิจมากกว่าครับ ซึ่งจากคอมเมนต์นี้นะครับ ก็มีผู้มาตอบคอมเมนต์กลับนะครับ เขาเขียนไว้ว่าดังนี้ครับ ขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจ เนื่องจากประเทศไทยได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่มีการพัฒนามากที่สุดในเอเชีย ดังนั้นแสงจึงมาจากแสงบนถนนสายหลักของประเทศไทยที่มี 4 เลน มี 12 สาย และมีเขตเมืองที่แสงสว่างมาจากอาคารสูงและเขตอุตสาหกรรมสำหรับประเทศลาว ประเทศที่ร่ำรวยจากไฟฟ้าไม่ได้หมายถึงความเจริญรุ่งเรือง เนื่องจากเศรษฐกิจของลาวมีขนาดเล็ก และมีพื้นที่อุตสาหกรรมไม่มาก ประเทศลาวมีประชากรไม่ถึง 10 ล้านคน แต่เวียงจันทร์สว่างกว่าพนมเปญ ซึ่งพนมเปญมีประชากรมากกว่าเวียงจันทร์ มาที่คอมเมนต์ต่อไปนะครับ เมื่อฉันบินจากเกาหลีไปพนมเปญก็มืดแล้ว และเมื่อฉันมาถึงพนมเปญฉันเห็นแสงไฟและไฟถนนรวมถึงอาคารต่างๆ แต่นอกเหนือจากนั้นถ้าเป็นประเทศเพื่อนบ้าน เราจะสามารถมองเห็นได้จากระยะไกล มาที่คอมเมนต์สุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ รูปที่เห็นเป็นไฟจากถนนนะ ไม่ได้ไฟจากบ้านคน ประเทศลาวตอนนี้กำลังเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจที่กู้เงินจีนมาลงทุนโรงไฟฟ้า ซึ่งตอนนี้ไม่สามารถจ่ายคืนจีนได้และอาจจะถูกยึด ครับนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของความเห็นของชาวกัมพูชานะครับ ที่มีต่อรูปขององค์การ NASA ที่ได้ถ่ายไว้ในเวลากลางคืนนะครับ อย่าลืมว่าการฟังคอมเมนต์เป็นกระจกสะท้อนนะครับ เพื่อให้เห็นมุมมองต่างๆ ของประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าของชาวโลกนะครับ อย่าลืมฟังเพื่อเป็นความรู้และความบันเทิงนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ ต่อไปจากช่อง Up Comment นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ